สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames ในช่วงสัปดาห์นี้กันนะคะ มาเริ่มดูกันที่พลังงานทางฝั่งคุณกันก่อนเนาะ พลังงานทางฝั่ง Feminine นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาดูดวงของคุณในช่วงสัปดาห์นี้ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความรักของคุณ เจ็ดถ้วย บางคนมีอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ กับสถานการณ์บางอย่าง สภาพแวดล้อม เจ็ดถ้วย เจ็ดดาบ มีเรื่องราวบางอย่างที่ณตอนนี้ดูยังยังไม่เข้ามา แต่ว่าเหมือนมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ กำลังดำเนินอยู่หรือว่ากำลังเกิดขึ้น ให้ what to expect เออเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจ ตัดสินสถานการณ์ว่าจะให้มันเป็นไปอย่างไรต่อ พื้นฐานดวง The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ ในอดีต อัศวินถือถ้วย บางคนมี มีพลังงานของคนใหม่ๆแวะเวียนเข้ามาในชีวิตรักของคุณ ไพ่ในอดีต อัศวินถือถ้วย ไพ่ในอนาคตอันใกล้ แปดดาบ มีสถานการณ์บางอย่างที่ไม่รู้สึกว่า คุณไม่อยากจะรับรู้ ไม่อยากจะตัดสินใจ กำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะเข้ามา ไพ่อุปสรรคปัญหา เป็นไพ่สิบดาบนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากตัดสินใจตอนนี้ ยังไม่อยากรับรู้อะไรตอนนี้ ยังเจ็บอยู่กับเรื่องราวที่เพิ่งผ่านเข้ามา ให้คำแนะนำราชาถือเหรียญ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ไพ่ The World แต่ว่าสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ท้ายที่สุดแล้วมันจะจบลงนะคะ จบลงอย่างดี ไพ่ The World ไพ่สรุป สามถ้วย พลังงานของการ reunion มาดูมาเปิดไพ่ทางฝั่งเขากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเปิดไพ่ขยายความกัน พลังงานทางฝั่งเขาทางฝั่ง masculine ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณต่อความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พลังงานของคนที่เงียบหายไป Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู มีพลังงานที่ดูกำลังใจเย็นมากๆนะคะ กับสถานการณ์ตรงหน้าพลังงานทางฝั่งเขาเนี่ย เหมือนเขารู้สึกว่าเขากำลังรอบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะเป็นการรอเงินก้อน รอเงินเดือนออก รออะไรสักอย่าง ให้ความคาดหวัง คนคนนี้เหมือนเป็นพลังงานของคนที่กำลังคิดวางแผน เก็บเงิน เพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อคุณหรือความสัมพันธ์นี้ เป็นฐานดวง อืม กำลังพยายามตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินอย่างหนักเลยนะคะ เพื่ออนาคตของความสัมพันธ์ ให้ในอดีตของเขา Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ บางคนมีพลังงานของคนที่ถูกควบคุมบงการโดยใครบางคนชีวิตของเขาอะเนาะ ในช่วงก่อนหน้านี้หรือว่าในอดีตนะคะ เป็นพลังงานที่ต้องดำเนินชีวิตตามแบบแผนที่ใครคนหนึ่งกำหนดไว้ให้เขา ในอนาคตอันใกล้ เด็กถือดาบ ดูมีพลังงานที่จะสอดส่อง ชีวิตของคุณนะคะ อุปสรรคปัญหาหนึ่งถ้วย เก้าดาบ เป็นพลังงานที่เขาอยากจะเริ่มใหม่กับคุณ แต่เขาดูมีพลังงานที่จะต้องรอค่ะ ดูทุกข์ทรมานที่จะ ที่จะต้องรอหรือที่ไม่ได้เริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันกับคุณ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาลึกๆ ราชินีถือดาบ มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่า ผู้หญิงสองคนรอบตัวเขา ไม่ ไม่ลงรอยกัน แต่เป็นคนในครอบครัวของเขากับคุณ มีพลังงานที่เหมือนเขาอยู่ตรงกลาง ตรงกลางอะค่ะ เขาจะฟังคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ เขายังอยู่ใต้อำนาจของใครบางคน ไพ่สรุปของเขา ในช่วงสัปดาห์นี้ สี่ไม้ แต่ว่าใจเขายังอยู่ที่คุณนะคะ ความต้องการหรือเป้าหมายชีวิตยังอยู่ที่คุณ ยังอยากมีร่วมกันกับคุณ อืม มาดูไพ่ในอดีตของคุณหน่อย บางคนเพิ่ง พยายามไป ไปง้อเขา อัศวินถือถ้วย หรือบางคนมีพลังงานที่ใครบางคนต้องการที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ อืม มีพลังงานของใครอีกคนที่ไม่รู้สึกว่า อยากที่จะเข้ามามีบทบาท ในชีวิตคุณนะคะ อยากที่ จะเข้ามาดูแลความรู้สึกของคุณ พาให้คุณได้หลุดพ้นจากความทุกข์ความเจ็บปวด ให้คุณได้ตั้งหลักอีกครั้ง หรือมีพลังงานของใครบางคนที่คอยอยู่ข้างๆคุณ เจ็ดถ้วย มีสถานการณ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจ แล้วเป็นสถานการณ์ที่คุณเลือกไม่ได้ บางคนเป็นพลังงานของ การเลือกระหว่างรอคนคนนี้กลับมากับเริ่มต้นใหม่กับ ใครอีกคน อืม ใจคุณลึกๆ กลัวเหมือนเป็นพลังงานที่กลัวว่าถ้าเริ่มใหม่กับคนใหม่แล้ว พลังงานของคนคนนี้กลับมา มีแนวโน้มที่พลังงานของคุณจะยังกลับไปหาคนคนนี้อยู่ แล้วทำให้คุณ ณ ตอนนี้เหมือนตัดสินใจไม่ได้ หรือกำลังจะเกิดสถานการณ์ที่คุณตัดสินใจไม่ได้ อืม มีข้อมูลข้อความ บทสนทนา ที่ทำให้เมย์รู้สึกว่าเหมือนทำให้คุณรู้สึก อึดอัดจะไปต่อก็ ไปไม่ได้อย่างเต็มร้อยเหมือน ถามว่าคุณอยากไปต่อกับคนใหม่ไหมก็ดูเป็นพลังงานที่คุณยัง ไม่อยากให้คำตอบกับสถานการณ์ในตอนนี้ เพราะคุณยังอยากรอคนคนนี้อยู่ ให้ความคาดหวัง The Tower ไม่ไม่รู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วคุณจะไม่เลือกตัดสินใจที่จะเลือกเดินทางไหนหมายถึง ไม่ไม่รู้สึกว่าคุณจะปล่อยเวลาไปจน จนคนใหม่ของคุณก็น่าจะไม่ได้อยู่รอค่ะ อืม แต่คุณก็ไม่ได้ไม่ได้จะเจ็บนะคะเป็นพลังงานที่ใจคุณก็ยังยังมั่นคงกับคนคนนี้อยู่ The Emperor อืมยังอยากเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้อยู่พลังงานทั้งคู่เลยดู ดูโหยหากันและกันมากๆแต่สถานการณ์ดูเหมือนโดนจับแยก โดนสถานการณ์หรือเรื่องราวบางอย่างจับแยก ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยไม่อยากแยกกันเลยพลังงานของคนสองคนที่ ไม่อยากแยกกันเลยนะคะดู ดูเศร้าดู มันเป็นภาพที่เหมือนเอื้อมมือหากันนะคะ แล้วโดน โดนพลังงานใครก็ไม่รู้หรืออะไรก็ไม่รู้รั้งให้ ให้แยกจากกัน ต่างคนต่างต้องการที่จะไปต่อ หรือเริ่มใหม่ร่วมกัน กับความสัมพันธ์นี้ ไพ่แปดดาบนะคะ คุณยังเห็นอนาคตร่วมกันกับคนคนนี้อยู่ ตอนนี้เหมือนเป็นสถานการณ์ที่คือก่อนหน้านี้ต่างคนต่าง วาดฝันอนาคตร่วมกันเอาไว้อะค่ะพอ ถึงจุดที่มัน แตกหักหรือต้อง ต้องแยกกันเนี่ย กลายเป็นว่ายังจับจุดไม่ได้แล้วรู้สึก ยังเห็นภาพความหวังหรืออนาคต ที่ยังอยู่ตรงนั้นที่จะมีร่วมกันอยู่ เหมือนยัง move on ไม่ได้นะคะ ไป ไปมองหาสิ่งอื่นยังไม่ได้ ยังอยู่ ยังอยู่ที่เดิม เหมือนกัน พลังงานเหมือนกันนะคะ ทั้งคู่ ยังอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ ความทรงจำเดิมๆ เป้าหมายเดิมๆ ที่มีร่วมกัน ที่หวังไว้ร่วมกัน สิบดาบ ไพ่อุปสรรคปัญหานะคะ เนี่ยยังเจ็บ ยังรู้สึก ยังอยากหวังต่อ ยังอยากหวังอยู่ อยากกลับมาเร็วๆเนี้ย อยากกลับมาแก้ไข สถานการณ์ที่ ตอนนี้ดูเป็นไปได้ยากนะ ตอนนี้นะ วันนี้ จะต้องรอค่ะ เหมือนตอนนี้พลังงานทางฝั่งคุณกับเขาต้องจะต้องรอสถานการณ์บางอย่าง รอให้ถึงจุดคลี่คลาย รอให้สถานการณ์บางอย่างสงบลง หรืออะไรแบบเนี้ย เจ็ด เจ็ดไม้ เจ็ดเหรียญ แล้วพลังงานทางฝั่งเขาดู ดูเหมือนทำใจยอมรับว่าจะต้องรอ รอให้ตัวเองหลุดพ้นจากพลังงาน ที่ควบคุมวงการ หรืออะไรแบบนี้ พลังงานทางฝั่งเขาดูค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าว่าจะ เข้าใจว่าจะต้องรออะไร แต่ทางฝั่งคุณเนี่ยเหมือน เหมือนคุณไม่เข้าใจว่าต้องรออะไร เพราะฝั่งคุณอาจจะมีพลังงานที่มีความพร้อมที่จะไปต่อมากกว่าเขา แต่ฝั่ง ฝั่งเขาอะค่ะ มีพลังงานบางอย่างดึงรั้งเขาไม่ให้ ไม่ให้ไปต่อพร้อมๆกันกับคุณ ทำให้ตอนนี้คุณอาจจะยังจมอยู่กับความรู้สึกผิดหวังเจ็บปวด ไม่เข้าใจว่าทำไมไปต่อไม่ได้ มีพลังงานบางอย่างที่ฝั่งเขาจะต้องไปสะสางอะค่ะ อืม เหมือนพลังงานของเขาจะต้องหลุดพ้น จากพลังงานบางอย่างในชีวิต สภาพแวดล้อมบางอย่าง ในชีวิตของเขา ก่อนที่เขาจะลงมือทำสิ่งต่างๆได้อย่างที่ใจหวัง สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่ The World สี่ไม้ เออ ท้ายที่สุดแล้วก็จะวนกลับมานะคะ ได้กลับมาเริ่มใหม่กัน แต่ว่ามันเป็นบทเรียนหนึ่งบทหนึ่งที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ สถานการณ์เนี้ยถูกส่งเข้ามา แล้วเป็นสถานการณ์ที่จะต้องใช้ความอดทน ใช้ความรอคอย ใช้ ใช้การรอคอยอะค่ะ ใช้ความเข้าใจเยอะมากๆ แต่ท้ายที่สุดเราจะได้เริ่มต้นกันใหม่ ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ยังไงก็จะประสบความสำเร็จความสัมพันธ์เนี้ย สี่ไม้ หกไม้ แต่ฝั่งคุณเนี่ยดูเหมือนจะต้องปล่อย ปล่อย ปล่อยวางก่อน ปล่อยพลังงาน ให้คนคนนี้ไปทำเรื่องของเขาก่อนนะคะ มีบทเรียนบางอย่างที่เขาจะต้องสะสาง บทเรียนของคุณก็อาจจะต้องเป็นพลังงานที่ไม่เอาความสุขหรือชีวิตตัวเองทั้งชีวิตไปวางอยู่ บนชีวิตของใครอีกคนนะคะ อืม หันกลับมาทำความเข้าใจกับตัวเองว่าณวันนี้เราต้องการอะไร เราต้องการอะไรจากเขาคนนี้ ทำไมวันนี้พอไม่มีเขาเราถึงอ่อนแอได้ขนาดนี้ ทำไมเราถึงไปต่อไม่ได้ เป็นบทเรียนที่จะต่างคนต่างต้องรับบทเรียนของตัวเองอะค่ะ ก่อนที่จะได้มีพลังงานของการ reunion เด็กถือเหรียญ อืม มีพลังงานที่จะต้องรู้จักรักตัวเองให้คุณค่ากับ กับตัวเองก่อน พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้นะคะ มองเห็นอนาคตของตัวเองก่อน อืม ก่อนที่จะได้มีการ reunion กันนะคะ มาดูพลังงานทางฝั่งเขากันสิ ไพ่ Strength ไพ่ Strength ของเขาในอดีต เออ เนี่ย ดูมี มีพลังงานที่เหมือนไปตีกรอบเขาสร้างกำแพงขังเขา เขาไม่ได้มีความสุขที่จะอยู่กับสถานการณ์ตรงหน้าของเขานะวันนี้เลยนะคะ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนเนาะ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษ แต่ว่าคนคนนี้มีพลังงานที่ท้ายที่สุดแล้วจะหลุดพ้นจาก การควบคุมนะคะ เพราะ เพราะพลังงานของเขาไม่ได้ ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ภายใต้อำนาจใคร The Emperor แต่ว่าจุดหนึ่งด้วยอาจจะด้วยช่วงวัยที่อาจจะต้องมีการพึ่งพาอาศัย ครอบครัว จะต้องทำตามกฎเกณฑ์ที่ครอบครัวตั้งไว้หรืออะไรแบบนี้ ตัวเขาก็อาจจะยังรู้สึกว่า รู้สึกว่าเขาจะยอมจำนนกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ Temperance กับเจ็ดเหรียญเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องรอ อยากออกมาแล้วแหละ พลังงานของเขานะคะ อืม อยากหันหลังให้กับสถาน สถานการณ์นี้เหลือเกิน อยากรอให้ถึงวันที่เขา มีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งต่างๆ ด้วย ด้วยตัวของตัวเอง เขาก็เลยดูมีพลังงานที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองได้มีอิสระ อืม ทำในสิ่งที่ตัวเองพึงพอใจ ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ เก้าถ้วย satisfaction นะคะ อืม เนี่ยบางคนทำงานสอง สองสามงาน รับงาน สองสามงาน อึดอัดเหลือเกินกับการที่ถูกกักขังเนี่ยพลังงานของทั้งคุณและเขาเลยเป็นพลังงานที่ดูอึดอัดกับสถานการณ์ที่เป็นไปณตอนนี้มากๆ มีบทเรียนที่จะต้อง เรียนรู้ทำความเข้าใจเพื่อที่จะให้เติบโตขึ้นนะคะ ในอนาคตอันใกล้เด็ก ถือดาบเขาจะส่องคุณอยู่เสมอเลยนะคะ ส่องคุณอยู่ตลอดเลย คิดถึงโหยหา ภาพความทรงจำที่มีร่วมกันมันวนอยู่ในหัวเขาอยู่ตลอด สถานการณ์ความผิดหวังก็ไม่หายไปไหน มีแต่ความหวังนะคะที่จะ กลับมาเริ่มสร้างกันใหม่ สองถ้วย สามถ้วย อืม มีพลังงานที่เขาทุกข์ทรมาน แต่เขา ไม่สามารถอธิบายให้คุณฟังได้ บางคนมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องของ ภายในครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็ไม่อยากให้คุณมองครอบครัวเขาไม่ดี หรืออะไรแบบนี้ เขาก็ไม่สามารถอธิบายอะไรให้คุณฟังได้เยอะอะค่ะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ หนึ่งถ้วย อืม เนี่ยเขาอยากมาหาคุณใจจะขาด แต่เขาทำไม่ อ๋อ นี่ไง สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รับรู้ถึงมัน คือความรู้สึกของเขาอะค่ะ ตอนนี้คุณไม่ ไม่สามารถเข้าใจหรือมองเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มัน มันส่ง มันจะส่งผลอย่างไรต่อ ต่อตัวคุณหรือความสัมพันธ์นี้หรือไม่ ตอนนี้สำหรับเขาคือพยายามออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเขามี เขายังมีความหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาเป็นทุกข์จากหลายด้านเหลือเกิน เขารับความทุกข์มาจากหลายด้านเหลือเกิน บางคนได้รับความกดดันมาจากคุณ ได้รับความกดดันมาจากคนที่บ้านสภาพแวดล้อมของเขาด้วย จนเขา รับไม่ไหวแล้วอาจจะถึงจุดที่ จู่ๆเขาก็ไม่อยากรับอะไรอีกแล้ว เขาเงียบไปเลย ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขากำลังทำความเข้าใจกับสถานการณ์ของตัวเองอยู่นะคะ ว่าชีวิตเขาจะต้อง ดำเนินไปในทิศทางไหน บางคนโดนควบคุมบงการชีวิตจน จนจับจุดทิศทางชีวิตของตัวเองไม่ได้อะค่ะ ยังค้นหาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตดำเนินต่ออย่างมีความสุข อืม เขากำลังใช้เวลานี้ในการคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆอยู่นะคะ ทรมานกับความคิดถึงคุณด้วย ในใจยังมี ในใจลึกๆยังมีคุณอยู่เลย จริงๆเป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาอยากฟังคำพูดคุณ เขาอยากทำ ทำสิ่งต่างๆให้คุณได้อย่างที่ใจคุณต้องการ คุณบอกให้เขาทำอะไรเขาก็อยากทำนะคะ แต่สถานการณ์ณตอนนี้ เขาอาจจะยังต้องอาศัยอยู่ภายในบ้านของคุณพ่อคุณแม่ ยังต้องทำตามกฎเกณฑ์บางอย่างของครอบครัวหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วมันทำให้เขาให้คุณได้ไม่เต็มร้อยอะค่ะ มันเกิดความกดดันขึ้น ระหว่างครอบครัวที่เขาเติบโตมากับครอบครัวที่เขาอยากสร้างร่วมกันกับคุณเนี่ยมันตอนนี้มันยังไม่ไปในทิศทางเดียวกัน อืม แต่เขายังหวังที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน ร่วมกันกับคุณเห็นไหมคะ The Star ไพ่ของชาวราศีกุม สิบเหรียญ ไพ่ของครอบครัวที่มั่นคง The Star ไพ่ของความหวัง ยังไงก็ยังเป็นคุณอยู่ ไพ่สรุป เป็นไพ่สี่ไม้ มาดูซิ ยังหวังให้คุณ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร รักษาตน เป็นโสด ครองตนเป็นโสด เพื่อรอเขานะคะ ให้เขาหลุดพ้นจากสถานการณ์ความยากลำบาก ให้เขาได้เหมือนเกิดใหม่ก่อน เป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ก่อน แล้วเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง มีสถานการณ์บางอย่างที่เขาอยากโละแล้วทำใหม่หมดเลย อืม มาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย ข้อความจากเขา ส่งถึงคุณในวันนี้ เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก Mistakes เขาอยากที่จะแก้ไขความผิดพลาดที่เขาทำลงไปนะคะ ตอนนี้เขา เขาไม่อยากวิ่งตามอ่ะ ไม่อยากวิ่งตามคำสั่งของใครๆอะค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกอึดอัดมากๆ รู้สึกเจ็บปวดที่ตัวเองไม่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง ความต้องการของตัวเองเลย Chemistry เขาไม่เคยรู้สึกถึง passion ที่มันลึกซึ้งรุนแรงขนาดนี้กับใครมาก่อนนะคะ Irreplaceable อืม พลังงานของคุณเนี่ยเอาอะไรมาทดแทนก็ไม่ได้นะคะ ใครมาทดแทนก็ไม่เหมือน Commitment อืม I want you to be a part of my future เขาอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตของเขานะคะ ยังอยากมีคุณอยู่ ในอนาคตของเขาอยู่ Missed opportunity เขารู้นะคะว่า เขาเหมือนทำอะไรไม่ได้ใน ในจังหวะเวลาที่มันเหมือนมีโอกาสให้ได้ไปต่อเนี่ยเนี่ยสำหรับคุณมันอาจจะรู้สึก เหมือนเป็นสถานการณ์ที่มันไปต่อได้ ทำไมเขาไม่ ไม่พยายามต่ออะค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่สำหรับเขามันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อืม Disagreements เขาหวังว่าคุณจะเข้าใจสถาเอ่อความรู้สึกที่เขามีในตอนนี้นะคะ Self love อืม เขากำลังพยายามเยียวยารักษาตัวเองอยู่ แล้วก็อยากให้คุณเยียวยารักษาตัวเองก่อนด้วยนะคะ Shadow side อืม คุณทำให้เขามองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะคะ Soul contract บทเรียนที่เขาได้รับมาจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จะคงอยู่ไปตลอดเลย มันเป็นอะไรที่สำคัญมากที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย